ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ พุทธสุภาษิตเสริมมงคลชีวิต ณเวอนัตถกุสะเลนะ อัฏฐจริยา ณเวอนัตถกุสเลนะอัฏฐจริยา ณเวอนัตถกุสเลนะ อัฏฐจริยา ณเวอนัตถกุสเลนะอัฏฐจริยา คนฉลาดไม่ถูกเรื่องแม้พยายามทำประโยชน์ก็ไม่สำลิดผลให้เกิดสุข คนฉลาดไม่ถูกเรื่อง แม้พยายามทำประโยชน์ ก็ไม่สำลิดผลให้เกิดสุข คนฉลาดไม่ถูกเรื่องแม้พยายามทำประโยชน์ ก็ไม่สำลิดผลให้เกิดสุข สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ วันนี้จะมาพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยเรานะครับผม ประจำวันที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2568 โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา และก็เว็บไซต์ windy.com ตลอดทั้งเว็บไซต์ airforthai.net นะครับพ่อแม่พี่น้อง ในการวิเคราะห์สถานการณ์ PM 2.5 นะครับผมสำหรับสภาพอากาศของประเทศไทยจะเป็นอย่างไรกันบ้างวันนี้เรามาติดตามกันได้เลยครับผม ลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยเราประจำวันที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2568 ตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ลมตะวันออกในระดับบนยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น รวมทั้งระวังอันตรายจากอัคคีภัย เนื่องจากสภาพอากาศแห้งนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังอ่อนลง ทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเล อันดามันมีกำลังอ่อนลง โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง สภาวะอากาศที่มีผลต่อการสะสมฝุ่นละอองในระยะนี้ การสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันบริเวณประเทศไทยตอนบน อยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมาก และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนลงนะครับผม ซึ่งก็จะเป็นผลกระทบ ไปทั่วทั้งประเทศแหละครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย ตั้งแต่ช่วงเวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้กันครับผม โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ภาคเหนือ อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 14-17 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 31-34 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด อยู่ในช่วง 5-11 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เราเลื่อนมาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันครับพ่อแม่พี่น้อง โดยคาดการณ์ว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 15-16 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 31-33 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในระหว่าง 8-13 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เราเลื่อนลงมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคกลางและภาคตะวันออกกันครับผม สำหรับทางภาคกลางวันนี้ คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด อยู่ในช่วง 16-18 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 33-35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ส่วนทางภาคตะวันออกนั้น คาดการณ์ว่าในช่วงเวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นั้น คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 17-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 32-34 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับทางภาคตะวันออก เราเลื่อนลงมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้กันครับผม โดยคาดการณ์ว่าภาคใต้ฝั่งตะวันออก หรือฝั่งอ่าวไทย คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางตอนเช้าทางตอนบนของภาคนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 18-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด อยู่ระหว่าง 31-34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นมา มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไป มีลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วข้ามฝั่งมาทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันกันครับผม ในช่วงเวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ คาดการณ์ว่าอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาค อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 21-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 32-35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับผม เราเลื่อนขึ้นมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับพ่อแม่พี่น้อง ในช่วงเวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 19-20 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 32-34 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศล่วงหน้าของทางกรุงเทพมหานคร โดยพบว่าในวันพรุ่งนี้คือวันที่ 1 กุมภาพันธ์ กรุงเทพมหานครมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 21 องศาเซลเซียส สูงสุดที่ 35 องศาเซลเซียส มีอากาศเย็นนะครับผม ส่วนวันอาทิตย์ที่ 2 กุมภาพันธ์ กรุงเทพมหานครก็มีอุณหภูมิอยู่ที่ 21 องศาเซลเซียส สูงสุดที่ 36 มีอากาศเย็นเหมือนกันนะครับผม วันจันทร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ กรุงเทพมหานคร มีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ระหว่าง 22 องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ 36 องศาเซลเซียส มีอากาศเย็นนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนวันอังคารที่ 4 กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พฤหัสบดีที่ 6 กุมภาพันธ์นั้น ท้องฟ้าบน บริเวณกรุงเทพมหานคร ท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วนนะครับผม อุณหภูมิโดยเฉลี่ย สูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ 35 องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 23 องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการแสดงเรามาติดตามสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของทางอุณหภูมิประจำวันกันครับผม เรามาติดตามสถานการณ์ทางด้านอุณหภูมิ ความร้อนหนาว ของประเทศไทยและสปป.ลาวกันในช่วงเวลา 12 นาฬิกานะครับผม โดยใส่ข้อมูลจาก windy.com ก็พบว่าท่าขี้เหล็ก 26 องศา เชียงราย 27 ขุนยวม 27 เชียงใหม่ก็ 27 นะครับผม อำเภอปัว จังหวัดน่าน 27 งาว ลำปาง 29 อมก๋อย เชียงใหม่ 26 แม่สอด 31 อุ้มผาง 28 พิษณุโลก 30 หล่มสัก เพชรบูรณ์ 31 อุตรดิตถ์ 30 นะครับผม ก็ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็ขอแยกออกเป็นรายงานเป็นดังนี้นะครับผมสำหรับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือในเวลา 12 นาฬิกา คาดว่าอุณหภูมิจะอยู่ใน ลักษณะจังหวัดเลย 28 องศา อุดรธานี 29 องศา บ้านธาตุสกลนคร บ้านธาตุ 28 องศา นครพนมประมาณ 29 องศา มุกดาหาร 30 โพไซจังหวัดร้อยเอ็ด 29 องศา ขอนแก่น 30 โคราช นครราชสีมา 31 องศา สุรินทร์และอุบลราชธานี 30 องศานะครับผม แล้วเราข้ามฝั่งมาทางสปป.ลาวกันบ้างครับ อุณหภูมิจะเป็นอย่างไรกันบ้าง โดยทางสปป.ลาวในช่วงเวลา 12 นาฬิกา เมืองไซ 25 องศา โบ เมืองโบ 23 องศา และก็หลวงพระบาง 28 องศา ชัยบุรี 27 องศา โพนสวรรค์ 25 องศา เวียงจันทร์ 28 องศาเซลเซียสนะครับผม ปากซัน 28 องศา ท่าแขก 29 องศานะครับพ่อแม่พี่น้อง เซโปน 29 องศาครับทางลาวใต้ แล้วก็ปากเซก็ 29 องศา อัตตปือ 30 องศานะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนใหญ่ก็ยังทางใต้ก็ถือว่าค่อนข้างร้อนเหมือนกันเหมือนกับประเทศไทยครับผม เราเลื่อนมาทางภาคกลาง นครสวรรค์ 32 องศา วิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ก็ 31 องศา ทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี 30 องศา สวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี 30 องศา หัวหิน 28 องศา แล้วก็พระนครศรีอยุธยา 33 องศานะครับผม สระแก้ว 31 องศา กรุงเทพมหานคร 34 องศาครับในเวลา 12 นาฬิกาจังภาคตะวันออก ระยอง 30 องศา จันทบุรี 31 องศานะครับผม ส่วนทางภาคใต้นั้นเริ่มตั้งแต่หัวหินก็ 28 องศา ประจวบคีรีขันธ์ 29 องศา บางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็ 29 องศานะครับผม เกาะ 2 ของจังหวัดระนอง 29 องศา แล้วก็สุราษฎร์ธานี ตะกั่วป่าภูเก็ต ตะกั่วป่า จังหวัดพังงาและภูเก็ต 30 องศานะครับผมในช่วงเวลา 12 นาฬิกา นครศรีธรรมราช 29 องศา จังหวัดตรัง 32 องศา หาดใหญ่ ยะลาอยู่ที่ 29 องศาครับผมคาดการณ์ว่าอุณหภูมิสำหรับในช่วงตอนเที่ยงอุณหภูมิสูงสุดของประเทศไทยอยู่ที่กรุงเทพมหานคร 34 องศา ส่วนสปป.ลาวน่าจะอยู่ที่ปือนะครับผม 30 องศาเซลเซียสครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามอุณหภูมิกันในช่วงเวลา 15 นาฬิกานะครับผมสำหรับประเทศไทยเรา ไล่เป็น รายจุดก็คือเชียงราย 29 องศานะครับท่าขี้เหล็ก 27 องศาในเวลา 15 นาฬิกานะครับผมเชียงใหม่ 27 องศาเซลเซียสขุนยวม แม่ฮ่องสอน 28 องศาอำเภองาวจังหวัดลำปาง 30 องศาอำเภอปัวน่าน 29 องศาอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ 25 องศาและก็อุตรดิตถ์ 31 องศานะครับผม แม่สอดก็ 31 องศา พิษณุโลก 30 อำเภอ หล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ 32 องศาไล่ลงต่ำลงมาทางอุ้มผางจังหวัดตาก 29 องศานะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็กลับมาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็พบว่าจังหวัดเลยก็ยังอยู่ในที่ 29 องศาจังหวัดเลยอุดรธานีบ้านธาตุจังหวัดอุดรธานี 29 องศานะครับพ่อแม่พี่น้องนครพนมขอนแก่น โพไซ ร้อยเอ็ดอยู่ที่ 30 องศานะครับในเวลา 15 นาฬิกามุกดาหาร นครราชสีมาอยู่ที่ประมาณ 31 องศานะครับอุณหภูมิสำหรับในช่วงเวลา 15 นาฬิกา แล้วก็อุบลราชธานีจังหวัดสุรินทร์อยู่ที่ประมาณ 30 องศาครับพ่อแม่พี่น้องส่วนทางภาคกลางนั้นกาญจนบุรีทองผาภูมิอยู่ที่ 31 องศาพระนครศรีอยุธยา 33 กรุงเทพมหานครก็ 33 ราชบุรีสวนผึ้ง 33 องศาหัวหินอยู่ที่ 28 องศาทางภาคตะวันออกระยองและก็จันทบุรีอยู่ที่ 28 องศานะครับผมสระแก้ว 32 องศานะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนทางภาคใต้ของไทยนั้นประจวบคีรีขันธ์อยู่ที่ 28 องศาและก็เกาะ2ระนอง 29 องศา สุราษฎร์ธานีก็ 29 องศานะครับพ่อแม่พี่น้องตะกัวป่าจังหวัดพังงาและนครศรีธรรมราช 28 องศาภูเก็ตและจังหวัดตรัง 31 องศานะครับผมก็ค่อนข้างร้อนเหมือนกันครับทางโน้น 31 องศาในช่วง 15 นาฬิกานะครับผมหาดใหญ่ 28 องศายะลาประมาณ 27 องศานะครับพ่อแม่พี่น้องโดยคำว่าองศาก็หมายถึงองศาเซลเซียสนะครับผม โดยจะไปแบบเร็วๆนะครับ ส่วนสปป.ลาวในช่วงเวลา 15 นาฬิกา ก็พบว่าเดียนเบียนฟูอยู่ใกล้เคียงกับสปป.ลาว 26 องศาเมืองไซ 25 องศาหลวงพระบาง 30 องศาไซยบุรี 28 นะครับผมโพนสวรรค์ 25 องศา แล้วก็เวียงจันทร์28 องศา ปากซัน 29 องศานะครับผม ท่าแขก 30 องศา เซโปน 30 องศานะครับพ่อแม่พี่น้อง ปากเซก็ 30 องศา และก็อัตตปือ 31 องศาครับในช่วงเวลา 15 นาฬิกา เรามาติดตามอุณหภูมิในช่วง ของวันที่ 1 เสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ในช่วงเวลา 6 โมงเช้ากันครับพ่อแม่พี่น้อง ก็พบว่า ช่วง 6 โมงเช้าประเทศไทยเราอุณหภูมิ ก็ถือว่ายังต่ำอยู่นะครับผม โดยพบว่าเชียงราย 14 องศา ขุนยวม 16 เชียงใหม่ 17 อำเภอปัว 18 อำเภองาว ลำปาง 17 องศานะครับ อมก๋อย 13 องศา แม่สอด 17 องศาครับในช่วงเวลา 6 นาฬิกา อุ้มผาง 15 องศา อุตรดิตถ์ 19 องศานะครับผม อุตรดิตถ์กับพิษณุโลกเท่ากันครับในช่วงเวลา 6 นาฬิกา 19 องศา ลมสัก เพชรบูรณ์กับนครสวรรค์เท่ากันคือ 20 องศา วิเชียรบุรี 18 องศา ทองผาภูมิก็เท่ากันครับ 18 องศานะครับผม พระนครศรีอยุธยา 20 องศาครับในช่วง 6 โมงเช้าของวันที่ 1 นะครับผม ซึ่งเป็นวันเลือกตั้ง ส่วนทางภาคอีสานนั้น จังหวัดเลยในช่วงเวลา 6 นาฬิกาอุดรธานีอยู่ที่ 16 องศานะครับพ่อแม่พี่น้อง บ้านธาตุ 18 องศา นครพนมก็คาดกันว่าอยู่ที่ประมาณ 18 องศา ขอนแก่นก็ 18 องศานะครับผม มุกดาหารอยู่ที่ 18 องศาครับ โพไซ จังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ที่ 19 องศา นครราชสีมาอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 19 องศา สุรินทร์อยู่ที่ 18 องศา อุบลราชธานี 17 องศานะครับพ่อแม่พี่น้อง ทางฝั่งทางภาคตะวันออกสระแก้วอยู่ที่ 18 องศา ระยอง 21 องศา จันทบุรี 19 องศาเซลเซียสครับผม กรุงเทพมหานครในช่วง 6 โมงเช้าของวันที่ 1 อยู่ที่ 23 องศาเซลเซียส สวนผึ้ง ราชบุรี 19 องศา หัวหินเพชรบุรีอยู่ที่ 20 องศา ประจวบคีรีขันธ์ 21 องศา บางสะพานน้อย ประจวบคีรีขันธ์อยู่ที่ 20 องศาเหมือนกันนะครับผม ส่วนระนองเกาะ2อยู่ที่ 22 องศา ตะกัวป่า จังหวัดพังงา สุราษฎร์ธานีอยู่ที่ 20 องศานะครับพ่อแม่พี่น้องในช่วง 6 โมงเช้าของวันที่ 1 ภูเก็ตอยู่ที่ 24 องศา แล้วก็นครศรีธรรมราช 21 องศา จังหวัดตรัง 22 องศา หาดใหญ่ 22 องศา และยะลาอยู่ที่ 20 องศาเซลเซียสครับผม สภาพอากาศเป็นรายชั่วโมงหรือเป็นช่วงชั่วโมงที่ได้รายงานไปนะครับผม โดยอาศัยข้อมูลจาก windy.com นะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาสรุปรายงานค่าเฉลี่ย 24 ชั่วโมง วันที่ 31 ในเวลา 7 นาฬิกาสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 กันครับผม โดยใส่ข้อมูลจาก Air for Thai นะครับสำหรับทางภาคเหนือส่วนใหญ่ โดยพบว่าบริเวณที่มีค่าเกินมาตรฐานใน 24 ชั่วโมง ที่ผ่านมาอยู่ที่จังหวัดปทุมธานี กรุงเทพมหานคร นนทบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรปราการ เชียงราย น่าน พะเยา เชียงใหม่ ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก ตาก พิจิตร เพชรบูรณ์ อุทัยธานี สิงห์บุรี ลพบุรี สระบุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยานะครับผม มีค่าเกินมาตรฐานสำหรับ PM 2.5 ค่าเฉลี่ยนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยมาตรฐานค่าเฉลี่ย PM 2.5 เฉลี่ย 24 ชั่วโมง ควรไม่เกิน 37.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับผม เรามาติดตามเป็นสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 เป็นรายภาคกันครับ ภาคเหนือส่วนใหญ่อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ มีค่าเฉลี่ย PM 2.5 อยู่ที่ 22.1 ถึง 66.3 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนใหญ่อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ มีค่าเฉลี่ย PM 2.5 ในช่วง 24 ชั่วโมง ที่ผ่านมาอยู่ที่ 30 ถึง 60.6 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับผม ส่วนทางภาคกลางและภาคตะวันตก ส่วนใหญ่ก็อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 29.3 ถึง 69.6 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาคตะวันออกส่วนใหญ่อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ โดยค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 22.7 ถึง 3 ถึง 71.8 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับผม ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลส่วนใหญ่อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ มีค่าเฉลี่ยของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลของ PM 2.5 อยู่ที่ 33.0 ถึง 67.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนทางภาคใต้นั้น ส่วนทางภาคใต้อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพอยู่1พื้นที่นะครับผม น่าจะอยู่แถวทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับทางภาคใต้ โดยค่าเฉลี่ย PM 2.5 ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาอยู่ที่ 17.3 ถึง 43.7 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และมีการคาดการณ์ว่าสภาพอากาศในช่วง 1-2 วันข้างหน้า ปริมาณฝุ่นละอองมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่นะครับผม โดยภาพรวมสถานการณ์ PM 2.5 โดยภาพรวมของประเทศไทยเราสถานการณ์ PM 2.5 ใน 24 ชั่วโมงผ่านมาก็พบว่าเกือบทุกภาคนะครับผม ส่วนใหญ่อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มีจุดแดงมากอยู่แถวทางภาคกลาง และก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับผม ส่วนทางภาคเหนือก็กระจายตัวกันอยู่ รวมทั้งภาคอีสาน ส่วนทางภาคใต้นั้น ส่วนใหญ่อยู่ในสีเขียวนะครับผม อยู่ในเกณฑ์ดีตั้งแต่สุราษฎร์ธานี ภูเก็ตพังงาลงไปจนถึงจังหวัด ใต้สุดคือนราธิวาสครับอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับสำหรับ PM 2.5 ก็เป็นการแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวังเนื่องจากเขาคาดการณ์ว่าในช่วง 1-2 วันข้างหน้าความเร็วหรือความแรงของลมลดลงการสะสมของฝุ่นละอองอาจจะมีเพิ่มมากขึ้นนะครับผมดังนั้นพ่อแม่พี่น้องที่ออกมาทำธุระหรือทำงานในที่กลางแจ้งก็ควรมีหน้ากากป้องกัน PM 2.5 ไว้บ้างนะครับพ่อแม่พี่น้องหรือติดตามหน่วยงานข่าวสารของหน่วยงานราชการที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับ PM 2.5 ในระดับท้องถิ่น กันด้วยนะครับผมเนื่องจากว่ามีผลกระทบ โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับโดยเฉพาะโรคความดันโรคภูมิแพ้นะครับพ่อแม่พี่น้องและก็โรคระบบหายใจซึ่งมีผลกระทบมากนะครับสำหรับ PM 2.5 ส่วนบทสรุปของทางกรุงเทพมหานครนั้นวันนี้ค่อนข้างพบว่าแนวโน้มพบว่า PM 2.5 มีการเพิ่มขึ้นนะครับผมหลายพื้นที่ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับก็ขอ แจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องโดยส่วนใหญ่ก็กระจายอยู่ทางกรุงเทพฝั่งตะวันออกนะครับพ่อแม่พี่น้องที่มีผลกระทบและก็ทางด้านที่ติดกับจังหวัดนนทบุรีนะครับผมค่อนข้างที่จะมีสีแดงสีส้มนะครับพ่อแม่พี่น้อง ดังนั้นก็ขอแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเพิ่มความระมัดระวังเช่นกันนะครับผมโดย PM 2.5 ส่วนใหญ่ ที่มีการคาดการไว้และก็ประมาณการไว้ว่าจะเริ่ม มีผลกระทบอยู่ในช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกาจนถึงเวลาประมาณ 16 นาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้องดังนั้นพ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ในบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ก็ขอให้ติดตามข่าวสารหน่วยงานการแจ้งเตือนภัยจาก PM 2.5 จากหน่วยงานราชการด้วยนะครับผมแล้วก็มีหน้ากาก PM 2.5 ไว้ประจำตัวในการออกสู่พื้นที่สาธารณะหรือออกภายนอกอาคารนะครับพ่อแม่พี่น้อง เนื่องจากทางกรุงเทพมหานครวันนี้ ดูจากแผนที่แล้วเป็นสีแดงสีส้มทั้งนั้นเลยนะครับผมเป็นสีส้มนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ขอแจ้งเตือนไว้นะครับผม แล้วมาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันศุกร์ที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2568 ในช่วงเวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้โดยเป็นแบบย่อนะครับผมโดยใส่ข้อมูลจากทางศูนย์อุตุนิยมวิทยากรมอุตุนิยมวิทยานะครับพ่อแม่พี่น้องโดยมีการย่อออกมาเป็นกราฟิกนะครับโดยพบว่าภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิยอดดอย ตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ 5-11 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ 31-34 องศาเซลเซียส ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกในบางในตอนเช้าอุณหภูมิยอดภูอยู่ที่ 8-13 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด อยู่ที่ 31-33 องศาเซลเซียสต่ำสุดอยู่ในช่วง 12-16 องศาเซลเซียสสำหรับทางภาคกลาง คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิสูงสุดที่ 33-35 ต่ำสุดที่ 16-18 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางตอนเช้า อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-34 ต่ำสุดอยู่ที่ 19-20 องศาเซลเซียส ส่วนทางภาคตะวันออกนั้น คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางตอนเช้า อุณหภูมิสูงสุดที่ 32-34 ต่ำสุดอยู่ที่ 17-22 องศาเซลเซียส คลื่นลมตามแนวชายฝั่งของฝั่งตะวันออก ตามแนวชายฝั่งก็น้อยกว่า 1 เมตรนะครับผม ส่วนห่างฝั่ง มีประมาณ1สูงประมาณ 1 เมตรครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนทางภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า ทางตอนบนของภาคมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด อยู่ที่ 31-34 ต่ำสุดอยู่ที่ 18-23 องศาเซลเซียส ส่วนทางคลื่นลมก็สุราษฎร์ธานีขึ้นมามีคลื่นสูง ประมาณ 1 เมตร มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรนะครับผม ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป มีคลื่นสูงโดยเฉลี่ย 1-2 เมตร ถ้ามีฝนฟ้าคะนองบริเวณฝนฟ้าคะนองก็สูงมากกว่า 2 เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วข้ามฝั่งมาทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามัน คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยเฉพาะทางตอนบนของภาค อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-35 ต่ำสุดอยู่ที่ 21-25 องศาเซลเซียส มีคลื่นลมน้อยกว่า 1 เมตร มีคลื่นสูงน้อยกว่า 1 เมตรนะครับผม แต่ห่างฝั่งก็สูงประมาณ 1-2 เมตร ถ้าเป็นบริเวณฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับสถานการณ์ UV นั้นก็อยู่ในช่วงที่ ค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะครับผมสำหรับประเทศไทยในเดือนมกราคมกับกุมภาพันธ์ผู้ที่ทำงานกลางแจ้งก็ขอให้เพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับผมเนื่องจากว่า UV ช่วงที่มันเข้มข้นโดยเฉพาะในช่วง 11 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกานั้นค่อนข้างเข้มข้นเหมือนกันครับถ้ามีอากาศปลอดโปร่ง หรือไม่มีกลุ่มเมฆมาบดบังพระอาทิตย์และในช่วง 2 เดือนนี้ก็ถือว่าเป็นสีแดงนะครับพ่อแม่พี่น้องซึ่งมีอันตรายต่อผิวหนัง ดังนั้นผู้ที่ทำงานกลางแจ้งก็ควรสวมใส่เสื้อผ้าหรือหมวกให้มิดชิดนะครับในช่วงเวลาดังกล่าวเนื่องจากว่าช่วงของ UV นั้นเข้มข้นนะครับผมโดยเฉพาะในช่วงตั้งแต่ตอนบ่ายๆนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ก็ขอจบการพยากรณ์อากาศไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม